สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันที่ห้องเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบำเหน็จณรงค์นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว เด็กๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ การใส่เสื้อแขนยาว เวลานอนก็ห่มผ้าให้อบอุ่นด้วยนะคะ ช่วงนี้จังหวัดของเรายังมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สิบเก้า อยู่นะคะ เด็กๆต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ไปไหนก็ต้องใส่แมส ล้างมือ ล้างเจลด้วยนะคะ จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ไม่สามารถเปิดโรงเรียนได้ เรามาเรียน On Hand หรือ On Demand กันที่บ้านกันนะคะ
ลูกเป็ดมันร้องกากา ลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบลูกหมาเห่าบอกบอกบอกลูกแมวก็ร้องเมียวเมียวลูกหมูมันร้องอูดอูดลูกกบมันร้องอบอบ ลูกนกร้องจิบจิบจิบลูกวัวก็ร้องมอมอ ลูกเป็ดมันร้องกากา ลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบลูกหมาเห่าบอกบอกบอกลูกแมวก็ร้องเมียวเมียวลูกหมูมันร้องอูดอูดลูกกบมันร้องอบอบ ลูกนกร้องจิบจิบจิบลูกวัวก็ร้องมอมอ ลูกเป็ดมันร้องกากา ลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบลูกหมาเห่าบอกบอกบอกลูกแมวก็ร้องเมียวเมียวลูกหมูมันร้องอูดอูดลูกกบมันร้องอบอบ ลูกนกร้องจิบจิบจิบลูกวัวก็ร้องมอมอ ลูกเป็ดมันร้องกากา ลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบลูกหมาเห่าบอกบอกบอกลูกแมวก็ร้องเมียวเมียวลูกหมูมันร้องอูดอูดลูกกบมันร้องอบอบ ลูกนกร้องจิบจิบจิบลูกวัวก็ร้องมอมอ
มาเข้าสู่บทเรียนเลยกันนะคะ ในสัปดาห์นี้เรามาเรียนเรื่องสัตว์โลกน่ารักนะคะ ก่อนอื่นคุณครูมีเพลง บ้านของสัตว์ มาฝากเด็กๆ และเพลงสลับภาษาอังกฤษ เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆ ฝึกร้องไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ บ้านของนกผึ้งมดเรียกว่ารัง บ้านของเป็ดไก่ทั้งหมูเรียกว่าเล้า บ้านของม้าวัวควายเรียกว่าคอก บ้านกระต่ายกระรอกเรียกโพรง บ้านของนกผึ้งมดเรียกว่ารัง บ้านเป็ดไก่ทั้งหมูเรียกว่าเล้า บ้านของม้าวัวควายเรียกว่าคอก บ้านกระต่ายกระรอกเรียกโพรง เป็นไงคะ เพลงจบไปแล้วเด็กๆ ฝึกร้องเพลงนะคะ ฝึกบ่อยๆ เด็กๆก็จะร้องได้เองนะคะ จากหน่วยสัตว์โลกน่ารักนะคะ เราจะมาเรียนรู้ที่อยู่อาศัยต่างๆ ของสัตว์กันนะคะว่า อยู่ณที่ใด นกผึ้งมดจะอาศัยอยู่ในรัง ต่อไป เป็ดไก่หมูจะอาศัยอยู่ในเล้า ต่อไปนะคะจะมีม้าวัวควายจะอาศัยอยู่ในคอก สุดท้ายเป็นกระรอก กระต่ายนะคะจะอยู่ ที่โพรงนะคะ เรามารู้บ้านของสัตว์กันแล้ว เรามาเรียนรู้สัตว์ต่างๆกันนะคะว่า มีกี่ชนิดนะคะ คุณครูก็จะแบ่งเป็น ให้เด็กๆดูว่ามีกี่ชนิดนะคะ มี สัตว์บก สัตว์ปีก สัตว์น้ำ และสัตว์เลื้อยคลานนะคะ เรามาดูสิคะว่าสัตว์บก จะอยู่บนบก มีทั้งสัตว์เลี้ยงและสัตว์ที่อยู่อาศัยในป่า จากตามรูปภาพนะคะ ก็จะมีแมว มีสุนัข มีลิง สิงโต และช้างนะคะ ที่จริง มีสัตว์หลายมากมายนะคะ มีหลายชนิด แต่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆ ได้ดูพอเป็นสังเขปนะคะ เอ๊ะ เรามาดูสิคะว่า สัตว์จะทานอะไรเป็นอาหารนะคะ สัตว์บางชนิดก็จะทานหญ้า ทานพืช ทานผลไม้ สัตว์บางชนิดก็ทานเนื้อ เช่น สิงโต เสือ เป็นต้นนะคะ ต่อไปเรามาดูสัตว์ปีก สัตว์ปีกก็จะมีสัตว์ที่บินได้และบินไม่ได้นะคะ ก็จะมีนก ไก่ เป็ด รวมทั้งนกกระจอกเทศหรือนกเพนกวินนะคะ อาหารของสัตว์ปีกคือผลไม้หรือเศษอาหารนะคะ ต่อไปเรามาดูสัตว์น้ำ สัตว์น้ำจะอาศัยอยู่ในน้ำ หายใจในน้ำ และมีลักษณะที่แตกต่างกันไป เช่น มีเกล็ด มีครีบ มีหนวด จากภาพก็จะมี วาฬ ปู ปลาหมึก ม้าน้ำ อาหารของสัตว์น้ำมีสาหร่ายหรือปลาเล็กๆนะคะ ต่อไปสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลื้อยคลานส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกล็ดปกคลุมไว้นะคะ เช่น จระเข้ หอยทาก งู และอาหารของสัตว์เลื้อยคลานก็จะเป็นแมลง พืช หรือสัตว์บางชนิด ก็จะทานเนื้อสัตว์ด้วยนะคะ จากที่เราได้เรียนมาก็จะมีสัตว์บก สัตว์ปีก สัตว์น้ำ และสัตว์เลื้อยคลานนะคะ แล้วคุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆทำที่บ้าน ให้เด็กๆทำงานที่บ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ หน่วยสัตว์โลกน่ารัก ก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้ สัปดาห์หน้ามาเจอกับคุณครูใหม่นะคะ วันนี้คุณครูข้อขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย
A N T ant มด ant มดนั้นช่างแข็งแรง B I R D bird bird นกบินอยู่บนฟ้า C A T cat แมว cat แมวเลี้ยวมองจ้องมา D O G dog หมา dog หมาร้องบอกบอกบอก E L E P H A N T elephant คือช้างตัวโต E L E P H A N T elephant ฉันเห็นเจ้าช้างตัวโต F I S H fish ปลา fish ปลาว่ายอยู่ในน้ำ G O A T goat แพะ goat แพะชอบอยู่เชิงเขา H E N hen แม่ไก่ hen แม่ไก่กกไข่ในเล้า I N S E C T insect นั้นคือแมลง J E L L Y F I S H jellyfish เจ้าแมงกะพรุน K A N G A R O O kangaroo ดูสิดูจิงโจ้กระโดดไกล L I O N lion lion สิงโตเจ้าป่า M O N K E Y monkey คือลิงซนนะ N A G นักมาแกลบนักนักมาแกลบตัวเล็กใจดี O W L owl นกฮูกนั้นมีตาโต P A N D A panda panda เจ้ามีตาดำ Q U A I L quail นกคุ่มเดินดุมดุมหาอาหารในพงไพร R A B B I T rabbit กระต่ายหูยาว S N A K E snake งูมีพิษร้าย T I G E R tiger เสือเดินอย่างไร U N I C O R N unicorn ม้าในตำนาน V U L T U R E vulture นกแร้งบินวน W H A L E whale ปลาวาฬตัวโตๆพ่นน้ำขึ้นบนฟ้า X R A Y F I S H X-ray fish ปลาพะรุงตัวใส ตัวไม่ใหญ่อยู่ในน้ำ Y A K ยักษ์จามรีวัวใหญ่ขนยาวรุงรัง C E B R A Zebra ม้าลายขาวดำ คำศัพท์ A B C มากมี หนูหนูต้องท่องต้องจำ คำศัพท์ A B C มากมี มาสิมา ท่องคำศัพท์ A B C คำศัพท์ A B C นำหน้าชื่อสัตว์ทั้งหลาย คำศัพท์มีอยู่มากมาย หนูหนูต้องท่องจำไว้ ขอเด็กๆจำให้ดี ท่องจำไว้ให้ขึ้นใจ ชื่อสัตว์ต่างๆมากมาย คำศัพท์ศัพท์ A B C คำศัพท์ A B C มากมี หนูหนูต้องท่องต้องจำ คำศัพท์ A B C ม กมีมาสิมา มาสิมา ท่องคำศัพท์ A B C.